สวัสดีค่ะ เรียนต่อขนตาออนไลน์ by ครูพิมนะคะ ช่องที่ทำให้สาวไทยทุกคนสวยแล้วก็รวยมากนะคะ วันนี้มาคุยกันถึงเรื่อง mapping นะคะ หรือว่า map ก็คือการที่iPad ของเราอะได้เขียนเลขลงไปนะคะว่าตำแหน่งไหนอยู่ตรงไหนนะคะ ความยาวเท่าไหร่ใช้ไซส์อะไรนะคะ ใช้ความงอนอะไร เราจะเขียนลงไปในแมปที่เราแปะใต้ตาของลูกค้านะคะ เพื่อทำให้เรารู้ว่า ตำแหน่งเนี้ยมันคืออะไรเนาะ พิมก็เป็นคนหนึ่งที่เขียนแมปนะคะ ทีนี้ก็อาจจะมีคนที่ไม่เขียน ซึ่งบางครั้งพิมก็ไม่เขียน แต่โดยหลักๆแล้ว 90% พิมจะเขียนแมปนะคะ เพราะว่าเวลาพิมทำงานเยอะๆ พิมจะคิดไม่ออกว่าแบบตรงนี้อะไรแล้ววะ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่เขียนนะคะ เราก็จะอาจต้องนึก เอ๊ะ ใช่ 11 ไหม ใช่ 10 ไหมนะคะ แล้วอีกฝั่งหนึ่ง มันก็ยังต้องอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะคะ ไม่งั้น มันก็จะทำให้ตาทั้งสองข้างไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ใบหน้าลูกค้านั่งเหมือนแบบนอนนะ เสร็จแล้วนะคะ แปะ iPad ลงไปเนาะ แปะ iPad ลงไปเสร็จแล้ว บางคนก็อาจจะไม่แปะหรือแล้วแต่นะคะ ว่าอาจจะใช้อุปกรณ์อย่างอื่นนะคะ พิมก็จะแปะเทปลงไปอีกทีนึงเนาะ ทีนี้พิมจะเขียนเลขลงไปนะคะ จะใช้หลักๆแบบโดยทั่วไปก่อน ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เลข 12 ก็ได้นะคะ เป็น 9 เป็น 11 14 15 และ 16 แล้วแต่นะคะ พี่ใช้ 12 11 10 อันนี้เป็นทรงดอลลี่หรือว่าทรงตุ๊กตาปกตินะ ก็เราจะเห็นว่าเส้นที่พิมพ์ขีดมีความกว้างประมาณหนึ่ง หมายถึงว่าเวลาเราสร้างเส้นที่เป็นกำแพงแบ่งฝั่งระหว่าง 11 12 เนี้ยค่ะ นะคะ แล้วก็จะมาดูอีกวิธีหนึ่งที่นักเรียนหรือว่าบางคนที่แบบ ไม่เข้าใจเรื่องแมปอย่างลึกซึ้งว่าเราเขียนไปเพื่ออะไรทำไมเนี่ยจะเขียนแบบนี้นะคะ คือแบบ เอ๊ะ มัน เราเห็นเขาขีดขีดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วกลายเป็นว่าจุดตั้งต้นของมันอะที่มันเป็นสามเหลี่ยมคว่ำอะมันมีตูดแค่นิดเดียวแล้วปลายมันก็กว้างออกนะคะ ถ้าจะให้ถามก็คือว่าแล้วอย่างเงี้ย 12 อะ ไซส์ความยาว 12 อะเราจะต้องต่อที่ความกว้างเท่าไหร่ในเมื่อถ้าเป็นทรงดอลลี่อะเป็นทรงตุ๊กตา 12 จะต้องกว้างกว่าทรงอื่นๆ เพื่อทำให้ลูกค้า ดูตาโตขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการเขียนให้ถูกและแบ่งช่องให้ถูกก็ช่วยทำให้เราทำงานได้เป๊ะขึ้นเนาะทั้งสองฝั่งนะคะ เอาใหม่เนาะเป็น 12 11 10 นะคะ ให้ดูฝั่งขวามือนะ เอาดูฝั่งขวามือเป็นหลักนะคะ ในคลิปวิดีโอนะคะ หัวตาพิมก็ใช้ 9 ใช้ 8 ใช้ 7 ใช้ 6 แล้วแต่นะคะ อันนี้คือลักษณะที่ถูกต้อง แต่ก็จะเรียกว่าถูกต้องเลยก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีจินตนาการเรื่องทรงเรื่องอะไรแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่หลักๆแล้วสำหรับมือใหม่เนาะ ถ้าอยากทำทรงให้ชัดเจนนะคะ ก็ประมาณนี้ ให้มันมีฐานที่ กว้างแคบ ทั้งสองฝั่งเท่ากัน แล้วทรงที่ออกมาก็จะเท่ากันนะคะ อย่าทำเป็นตัว V จนเกินไป ถึงแม้ว่ามันจะต้องออกมาเป็นใบพัด แต่การที่ V ขนาดนั้นเราก็ไม่สามารถแบ่งได้ถูกต้องอยู่ดีว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนเนาะ โอเคนะคะ ทีนี้ พิมพ์พูดในฐานะที่ แนะนำสำหรับมือใหม่ที่ต้องการเขียนนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้ต้องการเขียนก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วแต่เลย มันไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พิมพ์ด้วยนะคะสำหรับทำคลิปต่อๆไปนะ แล้วก็มีถ้ากดสามเหลี่ยมคว่ำนะคะ ก็จะมีรายละเอียดเรื่องอุปกรณ์เรื่องสอนออนไลน์นะคะ ใครสนใจอะไรก็คลิกเข้ามาดูแล้วก็ทักไลน์แอดมาได้เลยค่ะ รอตอบนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กวัก กวักลูก กวัก ไป